สวัสดีค่ะพบกับ Rina Arinrada ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมา ทำสลามยี่ห้อเอลเมอร์นะคะ
โอ้ น่าสนใจจังเลย
เป็นยี่ห้อที่ทุกคนใช้กันบ่อยมากนะคะ
ค่ะ แกะเลย แกะเลย โอ้โห
ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือล้างออกง่าย เพียงแค่เอาเสื้อนะคะ ไปจุ่มน้ำอุ่นแค่10 นาที แค่นี้เราก็จะซักออกแล้วค่ะ
คือไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะใช่ไหมคะอันนี้เป็นการทำสลามครั้งแรกของน้องอลินเลยหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ต้องเตรียมอะไรบ้าง อุ้ยมีสมุดด้วยอ่ะ สมุดอะไรคะ
อันนี้เอาไว้ดู ขั้นตอนวิธีทำค่ะ
ทำไม สมุดสวยจังเลยอ่ะ ซื้อจากไหนอะคะ เฮ้ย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  สมุดแปลงร่างได้ ซื้อจากไหนคะลูก
B2S ค่ะ
อ๋อ B2S แล้วสลามหนูซื้อที่ไหนคะ ถ้าน้องๆอยากได้สลามอ๋อ
เซเว่นค่ะ
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างไหนดูสลามของหนูซิ มีอะไรมาบ้างคะ
มีกาวนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีก
ก็มีอันนี้เป็น
ทำไมถึงเลือกสีนี้อะคะ
มันเหลือแค่สีเดียวค่ะ มันมีสีชมพูกับสีฟ้าค่ะ
อ้าว หนูชอบสีชมพูไม่ใช่เหรอ
ก็คือสีฟ้ามันเหลืออันเดียวไง
อ๋อ
สีชมพูมันเหลือสองอัน
ก็เลยเลือกสีฟ้า โอเค เรามาเริ่มกันเลยไหม ค่ะ เขาให้ใส่ส่วนผสม
ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มกันแล้วนะคะ
ส่วนผสมเท่าไหร่ พี่เขาบอกว่าให้ใส่2ช้อนอ่ะหยิบช้อนมาค่ะ
หนูอยากเท
มีเตรียมช้อนกับเตรียมแปรง
หนูอยากเท โอ้ยมันเทไม่ออกค่ะทุกคน
บีบหน่อย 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 บีบหน่อย
ไม่ออก แล้วก็จะมาเทนะคะเพราะว่าคิดว่า
บีบยากเทเลยแล้วกัน นิดเดียวนะคะ นิดเดียว ค่อยๆบีบค่ะ ฟืบ มันเป็นแบบว่า ฟืบ พอก่อนไหมคะ
เอาสามครั้งเลยบี พออันนี้ก็แล้วกัน
เป็นการทดลองเพราะเราทำครั้งแรกเอานิดนึงก่อน
ขอช้อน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 
ไม่ต้องเยอะนะคะ มันเปลือง
โอเค
ก็จะมีสลามกับมีกาวเนี่ย
แล้วก็จะได้เวลา
129 บาท
โอเค
โอเคเนาะ
ประมาณนี้เนาะ
โอเค ต่อไปใส่กาวค่ะ ค่อยๆเทนะคะ มันพรวดเลยนะ
สองช้อนเนาะ
มันพรวดเลยนะ เห็นไหม พอแล้ว อันนั้นอะ สองช้อน <laughs> วางค่ะ พอ เป็นไงคะ
โอ้ เมื่อกี้เทไปเยอะมากอะ
โอ้ อ้าว มีแรงคนเปล่า นี่ เรามีตัวช่วย นี่เลย
นี่คิดว่าน่าจะ4 ช้อนมั้ง
หืม
คิดว่าน่าจะ4 ช้อน
ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อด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 ื้อ
วางไว้ในไหน ตรงนี้เนาะ ขอเทอันนี้อีกเลย
จะเติมเหรอคะ
เติมค่ะเติม
ค่อยๆเทค่ะ เดี๋ยวมันจะเยอะไปอีก อ่ะพอแล้วนะไม่ต้องบีบแล้วพอแล้วค่ะ
ช้อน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  หาช้อนไม่เจออีก
โอเคหงายเลย
ก็คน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 ไปเรื่อยๆหน่อย
โอเคเดี๋ยวอีก5นาทีเรามาดูกันใหม่ค่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มรูปนึง หันมายิ้มกับแม่ เป็นไงบ้างคะ
มันแบบมันเหมือนมันจะไม่ได้
ได้ดิเป็นแบบนี้แหละนวดไปนวดไปดิ
ฉัน ต้องได้
หนูนวดไปดิ
ต้องได้ใช่ไหม
ต้องได้ดิ นวดไป
แต่ว่ากาวมันเยอะมากนะแม่
ก็หนูพรวดลงไปอ่ะนวดไปนวดไป นั่นไงได้แล้วนะ <laughs> ยิ้มได้มองแม่ยิ้มได้โอ้ยนี่ไงได้เลยเหรอ อาลีอยู่ไหนคะได้ยัง ได้ยัง พี่อลินกำลังพยายามอยู่นะเดี๋ยวน้องๆรอดูนะคะ พี่อลินกำลังรีบนวดมันนะ เราต้องรีบนวดนะคะเดี๋ยวกาวมันจะแห้งก่อน รีบนวดให้เข้ากันค่ะ
กำลังเอาจากในนี้ค่ะ
นวดนวดนวดเป็นการฝึก กล้ามเนื้อด้วยนะคะ <laughs> เฮ้ยนี่ไง ยืดยืดเลยยืดเลยยืดเดี๋ยวเมื่อกี้ ยืดยืดเลยยืดยืด เฮ้ยน่ารัก โอ้ย
แย่
แย่เลยอ่ะ อันนี้คือสลามปีศาจ
เดี๋ยวเราจะมีการตั้งชื่อด้วยนะเพื่อน
1 2 3ยืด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 อืด อืดนี่มันสลามปีศาจนี่ เร็วรีบนวดเร็วรีบนวดเร็ว ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ซื้ออีกไหม
ได้สิ
129
ใช่129แล้วมันมีที่เซเว่นแค่สาขาเดียวนะแถวบ้านเราเราไปสาขาไม่เคยเจอเลยอะ เนาะ เฮ้ยนี่มันเป็นอะไรเนี่ยไส้เดือนเฮ้ยทำไมมันยาวงั้นน่ะ
มันเหมือนหนังอันนั้นน่ะ
ยิ่งนวดยิ่งมันใช่ปะ
หนังที่มัน มีปีศาจออกมาจากน้ำแล้วมันก็มาจับตัวเด็กลงไปตึ้ง
ตอนนี้น้องอลินอะคือไม่ค่อยแบบ ชอบของเล่นอะไรที่แบบเป็นเจ้าหญิงเป็นอะไรละชอบแบบว่าแนวอย่างเงี้ยทำการทดลองหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ชอบงู
ชอบงู
ใช่
โอเคเดี๋ยวอีก2อาทิตย์จะวันเกิดพี่อลินแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูงูของพี่อลินกันนะคุณแม่อนุญาตให้เลี้ยงงูละพอพี่อลินทำคะแนนสอบได้ดีมาก น้องๆก็ต้องตั้งใจเรียนด้วยนะ
ถึงแม้จะไม่ได้เต็ม
ใช่แต่ได้รองท็อปเลย นะคะ พอพี่อลินตอนเนี้ย6 ขวบ 11 เดือนค่ะอยู่ป.2 เรียนเร็วด้วย
เป็นคน อันดับที่ 2 ของโลกห้องเรียน
<laughs> เอาเร็วขยำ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  โอ้โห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 
ตึ๊ด
โอ้ยได้แล้วอ่ะลองยืดดิยืดดิยืดดิ ยืดเลยยืดเลย ยืดเลยยืดเลย ยืดปื๊ดปื๊ดก่อน ปื๊ดปื๊ดก่อนหนึ่งสองสาม โอ้โหฟืดโอ้ ได้อีกไหมได้อีกไหมได้อีกไหมเอาอีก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 สุดแขนสุดแขน สุดแขนโอ้
มันได้แค่นั้นอะ
โอเคอันนี้ก็คือการ รีวิวการทำสลามครั้งแรกของพี่อลินเลยนะแล้วเราชอบไหม
มันอาจจะดูเละ
ใช่เดี๋ยวเป็นครั้งแรกของเราได้แค่นี้ก็พอใจแล้วเนาะชอบไหม
ชอบค่ะ
ในที่นึงอีกที่นึงก่อนจบคลิปไหนทำแบบว่ายืดอีกทีนึงเห็นไหมมือก็ไม่เลอะแล้วใช่ปะ อีกทีนึงได้ไหม
เลอะสิแม่
2 1 2 3เอายืดให้ยาวที่สุดปึ๊บยาวๆเลยยาวๆเลย ยาวๆเลยเร็วๆๆๆๆๆๆๆถ้าขาดเมื่อไหร่เราจบคลิปเลยนะ วืบอ้าวไม่ขาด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 โอ้
สุดแล้ว
สุดแล้วสุดแขนเลยสรุปไม่ขาดนะคะอุ้ยขาดค่ะ โอเค เราขอฝากความสนุกไว้เท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่นี่นี่